แล้วก็บอกว่าอยากทำธุรกิจอย่างยั่งยืนต้องมี E มี S มี G คือ ESG แต่คนก็สงสัยว่า ESG นี่มันเกี่ยวอะไรกับ Corporate Brand ESG นี่ไม่ต้องรอทำไม่ต้องถามแล้วว่า ESG ต้องทำไหมคำตอบคือทำเลย แล้วก็ค่อยไปเติมอย่างอื่นด้วยซ้ำเพราะใครๆเขาก็ทำ ESG นอกจากประเด็นนี้แล้วเนี่ยคือคนชอบบอกว่าไอ้การทำเพื่อสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยมันใช้สำหรับบริษัทใหญ่ๆ บริษัทย่อมย่อมบริษัทขนาดเล็กเนี่ยเขาไม่มีเงินทำกันหรอกคำตอบก็คือไม่ใช่ ความดีเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม และความถูกต้องเป็นธรรมโปร่งใสเนี่ยอย่าว่าแต่แค่องค์กรขนาดย่อมเลย คนหนึ่งคนยังควรทำเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับ ต้อนรับสู่รายการ biz genius ครับ เรานำความรู้เรื่องราวดีๆสรรสาระความรู้นะครับในเรื่องของธุรกิจนะครับในแง่มุมที่เป็นอัจฉริยะในด้านต่างๆนะครับมาพูดคุยกันเป็นประจำวันนี้เป็นวันที่มาคนเดียวนะครับ ปกติแล้วต้องมีคุณเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวัน ผู้ประกาศข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก มานั่งพูดคุยกันด้วย แต่ว่าวันนี้คุณเล็กติดภารกิจด่วนนะครับ ก็เจอผมครับ เอกก์ ภทรธนกุลครับ หัวหน้าภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬานะครับ มาคุยกับทุกท่านในเรื่องราวต่างๆ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีงานใหญ่งานหนึ่งเกิดขึ้นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในเชิงของเศรษฐกิจธุรกิจ วันพุธที่ สิบแปด เดือนเดือนมกราคมนะครับที่ผ่านมามีงานชื่อ ASEAN and Thailand's Top Corporate Brands สองพันยี่สิบสอง งานนี้เนี่ยมีการมอบรางวัลให้แก่ผู้บริหารสูงสุดขององค์กรต่างๆนะครับที่มีมูลค่าแบรนด์สูงสุดในแต่ละหมวดธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็คือปีที่แล้ว เพราะว่าหมดสิ้นปีปั๊บวัดมูลค่าเสร็จก็มอบรางวัลกัน ก็เป็นปีที่เราตื่นเต้นว่าเป็นยังไงบ้างผลมูลค่าแบรนด์นะครับเราจัดมาปีที่ สิบสาม แล้ว การจัดถึงปีที่ สิบสาม เนี่ยหมายความว่าเราก็จะเริ่มเห็นว่ามูลค่าแบรนด์แบรนด์ไหนขึ้น มูลค่าแบรนด์แบรนด์ไหนลง ใครได้อันดับหนึ่งยังไงบ้าง แล้วก็มอบรางวัลกันไป เรามอบกันมา สิบสาม ปีนะครับ โดยที่เรามอบทั้งระดับประเทศไทย ก็คือ Thailand's Top Corporate Brand ปีนี้มีคนมารับรางวัล สิบสาม ท่าน จาก สิบสาม Corporate ใหญ่นะครับ เช่น บี จี ไอ Asset World Corporation นะครับมี บี อี เอ็ม ครับใครใช้ทางด่วนทางด่วนนะครับ ก็ บี อี เอ็ม ของเขาละนะครับ แล้วก็มีบริษัทในเรื่องของโรงพยาบาลอย่าง บี ซี เอช นะครับ Bangkok Chain Hospital ใครเคยใช้เกษมราษฎร์อยู่ก็ปีนี้เกษมราษฎร์และเกษมราษฎร์ International นะครับ ก็คือ Bangkok Chain Hospital เนี่ยได้รับรางวัลไป ท่านอาจารย์คุณหมอเฉลิมกรุณามารับด้วยตัวเองนะครับ เจ้าของ แล้วก็อย่าง เอ ดับเบิลยู ซี Asset World เนี่ยใครใช้โรงแรมโอกุระเพรสติชนะครับ โรงแรมแอทธินีที่ตรงถนนวิทยุนะครับใครไปเดินเล่นตรงตรงเอเชียทีคหรือไปที่พันทิพย์พลาซ่าเก่า พวกนี้เป็นแบรนด์ต่างๆ ภายใต้ เอ ดับเบิลยู ซี คุณมลภาไตรโสรัตน์ ก็ได้กรุณามารับเองนะครับ President แล้วก็ ซี อี โอ ก็เป็นที่รวมของผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ทางการบริหารธุรกิจ มาอยู่ที่หอประชุมจุฬาครับ วันที่ สิบแปด ที่ผ่านมารับรางวัลน่าชื่นตาบานนะครับ แล้วก็ได้เห็นข้อมูลมูลค่าแบรนด์องค์กร บางแบรนด์เนี่ยมูลค่าสูงมากนะครับ อย่างเช่น Gulf Energy Development เนี่ยคือ Gulf เนี่ยโดดเด่นมากในธุรกิจพลังงานแล้วก็ Utilities มูลค่าแบรนด์อย่างเดียวไม่นับโรงกลั่น ไม่นับโรงไฟฟ้า ไม่นับคน ไม่นับเครื่องจักร ไม่นับอะไรเลยนะครับ ไม่นับตึก นับเฉพาะแบรนด์ของ Gulf อย่างเดียว ชื่อเสียงของ Gulf อย่างเดียวเนี่ยครับ มูลค่าอยู่ที่ สามแสน กว่าล้านบาท แต่นอกจากที่เราจะมอบรางวัลให้กับองค์กรในประเทศไทยแล้วเนี่ย เรายังมอบรางวัลให้กับองค์กรในระดับอาเซียน คือในระดับภูมิภาคด้วย เรียกว่าอาเซียน Top Corporate Brand สองพันยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งประเทศให้เฉพาะหนึ่งแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงสุดเท่านั้น ท่านที่มารับเนี่ยก็น่าชื่นตาบานเช่นเดียวกันนะครับ มูลค่าแบรนด์ระดับอาเซียนนั้นสูงปรี๊ดเลยนะครับ อย่างเช่นตลาดสิงคโปร์เนี่ย ตลาดสิงคโปร์เบอร์หนึ่งของตลาดสิงคโปร์มูลค่าแบรนด์สูงสุด น่าภูมิใจมากเลย คือบริษัทของไทยที่ไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ก็คือไทยเบฟ มูลค่าอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าล้านบาท ส่วนตลาดในประเทศไทยเองเนี่ยมูลค่าสูงสุดในตลาดไทยก็เป็น เอ โอ ที หรือ Airport of Thailand การท่าสมัยก่อนนั่นเอง ปัจจุบันเป็นบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับ ดรนิตินัย สิริสวัสดิการ ซี อี โอ President ก็กรุณามารับด้วยตัวเองที่หอประชุมจุฬา เป็นวันที่เรารู้สึกว่าเป็นวันสำคัญอีกครั้งในการกระตุ้นให้องค์กรธุรกิจขนาดใหญ่และขนาดกลางและขนาดย่อมได้เรียนรู้ว่าเรื่องราวของแบรนด์องค์กรนั้นมีคุณค่านะครับและมีมูลค่าสูง ท่านสามารถสร้างแบรนด์องค์กรได้ และแบรนด์องค์กรจะเป็นนามสกุลสำคัญที่ทำให้เราสามารถสร้างการเจริญเติบโตให้กับธุรกิจของเราได้ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนั่นคือเรื่องของรางวัล ถ้าท่านอยากรู้รางวัลเต็มๆ ท่านไปดูอีกรายการฟังอีกรายการหนึ่งได้นะครับ ฟังย้อนหลังวันศุกร์ที่ผ่านมาในรายการ Innovative Wisdom นะครับ หรือรายการชั่วโมงนักบริหารของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาก็รีวิวผลรางวัลไปแล้วเรียบร้อยว่า sector ไหนใครได้ เพราะอะไรยังไงมีอะไรน่าสนใจมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรยังไงบ้าง วันนี้ก็เลยขอใช้เวลาแค่ ห้า นาทีแรกนะครับ มาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นงานใหญ่ที่บัญชีจุฬาจัดนะครับ โดยภาควิชาการตลาดหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม เราจัดกันเป็นประจำทุกปี ปีนี้ปีที่ สิบสาม แล้วนะครับ ใครได้รับรางวัลบ้างก็ไปฟังอีกหนึ่งรายการ แต่ในวันนั้นเนี่ยอย่างไรก็ดีไม่ได้มีแค่เรื่องของการมอบรางวัล มอบรางวัล มอบรางวัล แต่มีการจัดเสวนาความรู้ครั้งสำคัญขึ้นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบนเวทีหอประชุมจุฬานะครับ เราได้คุยกันในหัวข้อของ ESG E เนี่ยมาจาก environmental S มาจาก societal นะครับ แล้วก็ G ก็คือ governance แล้วก็บอกว่าอยากทำองค์กรธุรกิจและทำงานอย่างยั่งยืน ต้องมี E มี S มี G คือ ESG แต่คนก็สงสัยว่างานนี้มันเป็นงาน corporate brand ESG นี่มันเกี่ยวอะไรกับ corporate brand วันนั้นก็เลยต้องเรียนเชิญท่านวิทยากรผู้มากความสามารถและเป็นผู้รู้ในวงการ สาม ท่านมาขึ้นเวทีนะครับ ท่านแรกนะครับคือศาสตราจารย์พิเศษ กิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์ครับท่านเป็นประธานของ ไอ โอ ดี ดูแลกรรมการของบริษัทต่างๆในตลาดหลักทรัพย์หมดเลยนะครับ ก็เป็นสมาคมสำคัญครับท่านอาจารย์กิติพงศ์กรุณามา ซึ่งก็เป็นศิษย์เก่านิติศาสตร์จุฬานะครับ ท่านที่สองเนี่ยก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรวิเลิศภูริวัฒน์ครับท่านคณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬานี่เอง อาจารย์วิเลิศของเรานะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณวสิทธิ์แต้ไพศิษฐ์พงศ์พี่วสิทธิ์เนี่ยท่านเป็น ซี อี โอ ของเบทาโกรซึ่งเป็นองค์กรที่เป็นตัวอย่างที่ดีของการทำเรื่องของ ESG ก็เรียนเชิญ สาม ท่าน แล้วก็เอามานั่งคุยกัน ถอดรหัสกันว่า ESG กับแบรนด์เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้าง จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ได้มุมมองใหม่ๆเยอะมาก ก็เลยขออนุญาตนำมาฝากท่านในวันนี้ว่าเราถอดรหัสเจอเรื่องอะไร ในเรื่องของการทำ ESG กับเรื่องของแบรนด์บ้าง คำแรกที่ผมถอดรหัสและผมเจอทุกท่านพูดคล้ายคลึงกัน ก็คือว่าเริ่มต้นก่อน ให้เริ่มต้นด้วยความ pure pure ก็คือความจริงนะครับ คือหลายองค์กรเนี่ยมันมีคำศัพท์ใหม่อาจารย์กิติพงศ์พูดบนเวทีชัดเจนมากว่ามันมีประเด็นเรื่องของ green washing wash ที่แปลว่าซักล้างนี่นะครับ คือทำอะไรไม่ดีไม่ดีมาก็ตามทำเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วฉันเอาเงินไปดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม แต่จริงๆเนี่ยในโรงงานเนี่ยโอ้โหใช้แรงงานหนัก ไม่แฟร์กับคนทำงาน กิจกรรมไม่ค่อยดีนะครับในชุมชนไม่เคยไปดูแลเขาปล่อยน้ำเสียออกมา แต่เอาเงินไปบริจาคเพื่อสิ่งแวดล้อมอันนี้อย่างเงี้ยคือแล้วก็โปรโมทเรื่องของการบริจาคเพื่อสิ่งแวดล้อมเยอะหน่อย จะได้กลบๆไปเราเรียกว่า green washing นะครับเรื่องอย่างนี้ทำไม่ได้ เบื้องต้นก่อนคือในเรื่องของ ESG คือ environmental societal และ governance ต้องเกิดขึ้นจริงจากภายในในขนาดไหน แล้วก็คุยกันไปคุยกันมา พบว่าความจริงที่เกิดขึ้นข้างในนั้นเนี่ยต้องในในระดับพฤติกรรมแล้วก็ ดี เอ็น เอ ของคนที่อยู่ข้างใน ถ้าอยากจะทำดีเพื่อคนอื่น โปรโมทข้างนอก หน้าตาสวยๆ แคมเปญสวยๆ โปสเตอร์สวยๆ การใช้สโลแกนสวยๆ ไม่พอ คนในเองต้องมีความรู้สึก ต้องมีจิตวิญญาณ ต้องมีวัฒนธรรมในเรื่องราวเหล่านี้ด้วย ต้องมองเห็นว่าอะไรไม่ควรทำและต้องเลิกทำอะไรทำร้ายสิ่งแวดล้อม กิจกรรมนี้ได้ประโยชน์กับบริษัทมาก แต่ว่ามันทำร้ายสังคมเยอะเลยนะ จะต้องไม่ทำ มันต้องเริ่มจากอย่างนี้ก่อน งั้น คำว่า Pure คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น จะกลายเป็นคำหลัก ที่เราพูดกันนะครับบนเวทีเยอะมากก็คือความจริงต้องเป็นจริง ต้องใช่จริง ๆ ต้องเป็นตัวจริง ต้องทำกิจกรรมจริง ๆ ต้องมีเรื่องราวจริง ๆ จากข้างในต้องเป็น ดี เอ็น เอ จริง ๆ ต้องมีจิตวิญญาณจริง ๆ ครับ จึงจะทำ ESG เพื่อแบรนด์ได้ดี คุยไปคุยมาเนี่ย ทางฝั่งของพี่วสิทธิ์เองก็มี P ตัวที่สองที่น่าสนใจคือ P ตัวแรกคือ Pure นะครับ P ตัวที่สองที่น่าสนใจเนี่ยคือ Purpose Purpose คือต้องมี ต้องคิดอยู่เสมอในองค์กรว่าเรามีเหตุผลหรือวัตถุประสงค์ใด หรือมีมีอะไรที่ทำให้เราควรอยู่ในสังคมนี้ บางบริษัทยกตัวอย่างเช่น ในประเทศจีนเนี่ยมีแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งสมัยก่อนเป็นบริษัท บริษัทประกันนะครับ ชื่อผิงอัน ผิงอันเนี่ยหลายคนได้ยินว่า อ๋อ ก็ทำเรื่องของ telemedicine ดูแลผู้ป่วยผู้ป่วยคนอยู่ในชุมชนเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ อยู่ในมือถือ แล้วก็ดูแลมีขนาดเครือข่ายของการดูแลผู้ป่วยใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เริ่มต้นจากประเทศจีนเนี่ยจริงๆเป็นบริษัททำประกัน อันดับ สิบ กว่าของประเทศจีนน่ะจะ ในปี สองพัน ต้นๆ สองพันแปด สองพัน เอ่อ สองพันเจ็ด สองพันแปด นี่จะเจ๊งมารอมารออยู่แล้วนะครับ สุดท้ายพัฒนาตัวเองขึ้นกลายเป็นแพลตฟอร์ม แล้วทำให้คนซึ่งอยู่ในสังคมแล้วก็ชุมชนต่างๆ เข้าถึงการบริการทางการแพทย์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในราคาที่ถูกลง ทำให้ชีวิตของคนดีขึ้น พิงอันก็จะบอกอยู่เสมอว่าสิ่งที่เขาพยายามทำก็คือเขาอยากทำให้ชีวิตคนดีขึ้น การตั้งวัตถุประสงค์อย่างนี้ หรือการมี purpose อย่างนี้ ขององค์กรต่างๆ นั้นเนี่ยมีความสำคัญ ก่อนที่จะไปทำว่า E จะทำอะไร S จะทำอะไร G จะทำแบบไหน ท่านต้องตอบให้ได้ก่อนว่า เรามี purpose อะไร ขององค์กร ที่จะอยู่ในสังคมนี้ อย่างนี้เป็นต้นครับ อย่างนั้นคำว่า purpose ก็เลยกลายเป็นคำอีกคำหนึ่งที่เราคุยกันเยอะมากนะครับในในบนเวทีนั้นที่ได้เสวนากัน ตัวถัดไปที่ คุยเยอะมากเช่นเดียวกันเนี่ยคือ P ที่ชื่อว่า positioning อาจารย์วิเลิศเนี่ยเป็นพระเอกในเรื่องนี้เลยนะครับ อาจารย์กิติพงศ์เองก็พูดเยอะนะครับ คือ ESG เนี่ยคือไม่ต้องถามแล้วว่าต้องทำไหมมันเหมือนร้านอาหารนะว่าต้องอร่อยไหม คือจะทำร้านอาหารทั้งทีถาม ลูกค้าผู้บริโภคว่า ทำร้านอาหารนี่มันต้องอร่อยไหม คือคำถามอย่างเงี้ยไม่ควรถาม อร่อยเนี่ย ไม่ควรเป็นของโปรโมทออกไปเยอะด้วยซ้ำเพราะอร่อยเป็นเรื่องปกติที่ควรจะมีในธุรกิจร้านอาหาร ครับ ดังนั้นเนี่ย ESG ก็เช่นเดียวกัน ถามว่าต้องมีความดีต่อสิ่งแวดล้อมสังคม และต้องเป็นความโปร่งใสเป็นธรรมใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ แล้วก็ไม่ต้องใช้แค่ ESG สิเพราะถ้า ESG เนี่ยมันเหมือนร้านอาหารต้องอร่อย มันต้องอร่อยและ บวกและจุดจุดจุดคือต้องบวกอะไรเข้าไปอีก คำถามคือ อาจารย์วิโรจน์ก็บอกว่าเนี่ยคือการวาง positioning คำถามคือทำ ESG เฉยๆ ไม่พอใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับ ไม่พอครับ ไม่ใช่ไม่ใช่มาบอกให้ทำ ESG ครับ สิ่งที่เราควรจะบอกคือ ESG มันต้องทำอยู่แล้ว แต่จะต้องบวกอะไรเพื่อสร้างความโดดเด่นให้งาน ESG ของเรา ไม่งั้นเราจะได้ทำดีโดยที่มันละลายหายไปเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ถ้าอาจารย์กิติพงศ์เนี่ยพูดประเด็นนี้เลยว่า ESG เนี่ยไม่ต้องรอทำคือ now คือต้องทำเลย ดังนั้นเนี่ยมันต่อเชื่อมกันคือคำถามไม่ต้องถามแล้วว่า ESG ต้องทำไหมคำตอบคือทำเลย แล้วก็ค่อยไปเติมอย่างอื่นด้วยซ้ำเพราะใครๆเขาก็ทำ ESG อาจารย์วิโรจน์มาช่วยคุยเพิ่มเติมเรื่องนี้ในตอนหลังด้วยว่า นอกจากประเด็นนี้แล้วเนี่ยคือคนชอบบอกว่าไอ้การทำเพื่อสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยมันมันใช้สำหรับบริษัทใหญ่ๆ บริษัทย่อมย่อมบริษัทขนาดเล็กเนี่ยเขาไม่มีเงินทำกันหรอกนะครับคำตอบก็คือบนเวทีนะครับ ไม่ใช่ ความดีเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม และความถูกต้องเป็นธรรมโปร่งใสเนี่ยอย่าว่าแต่แค่องค์กรขนาดย่อมเลย คนหนึ่งคนยังควรทำเลย คนหนึ่งคนยังควรทำเลยทำมากทำน้อย ท่านจะดูแลสังคม ท่านเป็นบริษัทไม่ใหญ่ ท่านก็ดูแลหมู่บ้านท่านก็ได้อาจารย์วิเลิศว่า บริษัทท่านขนาดกลาง ดูแลไม่ต้องดูแลทั้งหมดในสังคมในประเทศนี้ แต่ท่านดูแลที่ตำบลหมู่บ้านของท่านก็ได้ ดูแล area รอบๆของท่านก็ได้ ว่ามีชุมชนไหนอะไรยังไงที่เขาขาดแคลนจะช่วยเหลือกันยังไงทำอะไรได้บ้าง หรือสินค้าที่ท่านทำมันจะต้องไม่ปล่อยน้ำเสีย จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมใช่หรือไม่ พวกนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นในเรื่องของการที่ดูแลสังคมเนี่ยมันเป็นแค่ basic ที่ต้องมีเท่านั้น การวาง positioning จึงสำคัญมาก อันนั้นประเด็นที่สาม ประเด็นถัดไปเนี่ยครับเราคุยกันหลายเรื่อง แต่ผมคิดว่าผมจับประเด็นหนึ่งได้ แล้วก็คิดว่าน่าสนใจต้องแชร์ให้ท่านฟังตรงกับสิ่งที่สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยทำโพลไว้กับ ซี เอ็ม โอ ทั่วประเทศในหลายเดือนก่อน คือ E environmental S societal G governance เนี่ยตัวไหนที่ต้องโฟกัสก่อน อาจารย์กิติพงศ์บอกว่าบริษัทจำนวนมากเนี่ยสนใจ E เยอะมาก คืออยากทำ environment อยากทำ environment อยากทำ zero carbon zero carbon credit เป็นศูนย์ carbon footprint เป็นศูนย์อะไรก็ตาม carbon credit ไม่เป็นศูนย์นะครับ แต่ carbon footprint ต้องเป็นศูนย์ ดีขึ้น คาร์บอนดีขึ้นครับ ปล่อย emission น้อยลงอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยก็จะคุยคุยน้ำเสียต้องไม่ทิ้งนะครับ กลิ่นต้องไม่เหม็น แต่บางทีมัวสนใจ E เยอะเนี่ยลืม S คือลืมสังคม สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเอา ESG ประมาณนี้ไปทำให้ในมุมมองอีกหนึ่งมิติคือไอ้ สาม P อะครับ P people P profit P planet People เนี่ยก็เป็นเรื่องของเอ่อ ของของ Social ก็คือ S Profit ก็คือ G Planet ก็คือ E Environment เอามาโหวตกันว่า P ตัวไหนสำคัญสุด ปรากฏว่าสมาคมการตลาดตอบคำเดียวกันเลยกับท่านอาจารย์กิติพงศ์นะครับ คือ P people ก็คือ society สำคัญสุด ดูแลคนดูแลสังคมให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยไปทำเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วเดี๋ยวรายได้กำไรจะมาเองครับ ฟังแล้วก็ตรงกันนะครับ แล้วก็ทำให้ท่านเห็นว่า เออ มันมีทิศมีทาง มีแนวทาง ที่จะต้องทำไป ท่านจะเห็นว่า P ตัวนี้ก็คือ P people สำคัญที่สุด งั้นพอถอดรหัสออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นไล่มาหลายๆ P เลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อกี้นี้ที่เราคุยกันนะครับต้องวาง positioning ต้อง Pure นะครับ ต้องมี people อย่างนี้เป็นต้น งั้นท่านลองนำข้อมูลพวกนี้ไปใช้ดู คุยไปคุยมาเนี่ยก็ให้ยกตัวอย่าง ว่ามีอะไรมีแบรนด์ไหนบ้างที่ทำเรื่องของ ESG กับแบรนด์องค์กรได้ดีครับ ท่าน ผู้มีเกียรติทั้งสามท่านก็ได้เล่าให้ฟังอย่างอาจารย์กิติพงศ์เนี่ยท่านก็คุยเรื่องของ เอส ซี จี เอส ซี จี พี ครับแล้วก็ยังคุยเรื่องของบางจาก ครับแล้วก็ไทยวา ซึ่งเวลาด้วยเวลาที่จำกัดของวันนี้เราคงคุยทุกประเด็นไม่ได้ผมก็ยกตัวอย่าง เอส ซี จี พี ครับ ร่วมมือกับไปรษณีย์ไทย ไปเอากระดาษที่เป็นกระดาษกล่องทั่วประเทศเนี่ยครับ ผ่านบุรุษไปรษณีย์ไปขอกระดาษกล่องนะครับในช่วงเกิดโควิดหนักๆหนักๆเลยเนี่ยครับเอากระดาษกล่องกลับมามาตีเยื่อใหม่ตีเยื่อเสร็จปั๊บเนี่ย เอส ซี จี พี เอามาขึ้นรูปกลายเป็นเตียงกระดาษ แล้วก็สามารถส่งเตียงกระดาษนี้ไปให้กับโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศได้ แล้วหลังจากที่ส่งไปโรงพยาบาลสนามแล้วเนี่ยเตียงกระดาษซึ่งคนป่วยนอนตอนเป็นโควิดก็จะกลายเป็นขยะติดเชื้อ ก็ยังอุตส่าห์ขนกลับมาทำลายละอย่างถูกวิธีไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและไม่เป็นขยะติดเชื้อในชุมชนด้วย เอส ซี จี พี กับไปรษณีย์ไทยจึงเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำเรื่องของ ESG และยังกระทบกับ Corporate Brand ที่ดีเพราะคนชื่นชมมากมายมหาศาลทั่วประเทศ เป็นต้นนะครับ พี่วสิทธิ์เนี่ยก็ยกตัวอย่างงานที่ทางเบทาโกรทำก็มีหลากหลายมากมายเช่นเดียวกันแล้วก็ประทับใจว่าคือเขาคิดตั้งแต่ว่าการเป็นเบทาโกรแล้วทำอาหารในการขายเนี่ย ต้องไม่คิดถึงอาหาร ต้องคิดถึงชีวิตของคนที่ดีขึ้นอีกเป็นจำนวนมากดังนั้นเนี่ยเขาอยู่ด้วย Purpose นี้คือการที่เขามี Purpose ว่าเขาอยากทำให้คนได้รับประทานอาหารเนี่ยที่มี Quality มีคุณภาพสะอาดก็จริงแต่จะทำให้ชีวิตของคนดีขึ้นดังนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตของคนดีขึ้นในบ้านของเขาเนี่ยเบทาโกรอยากทำ แล้วก็เกิดเป็นกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับในเรื่องราวของเบทาโกรกับเรื่องของการดูแลชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของความถูกต้องโปร่งใสเป็นธรรมงั้นเบทาโกรเองก็เป็นตัวอย่างที่ดีอีกแบรนด์หนึ่งครับ บนเวทีเนี่ยใช้เวลาคุยกันอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ นาที แล้วเราก็รู้สึกว่าได้เรื่องราวที่น่าสนใจมากตามที่ได้นำมาเรียนท่านนี้แค่ สี่ พี ที่คุยเมื่อสักครู่นี้บวกตัวอย่างที่น่าสนใจบางตัวอย่าง ท่านจะเห็นว่า บนเวทีนั้นเนี่ย เป็นเรื่องราวที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้แล้วก็มีมุมใหม่ๆ ที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้มีคนเดินมาบอกหลังงานบอกว่าฟัง ESG อยู่หลายเวทีเพราะ ESG กำลังดัง แต่เวทีนี้เนี่ยเนื้อหาต่างไปไม่เหมือนกับเวทีไหนเลย แล้วได้คิดและพร้อมที่จะทำอะไรต่ออีกเยอะมากในองค์กรของเขาฟังแล้วก็ปลื้มใจนะครับเราก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากที่มาร่วมด้วยช่วยกันอย่างไรก็ดีที่เอามาคุยวันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นท่านอยากเจอแบบเต็มๆและฟังแบบเต็มๆสัปดาห์หน้านะครับท่านติดตามที่ เพจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะมีคลิปวิดีโอของงานตลอดทั้งงานเลยนะครับขึ้นที่เพจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ท่านสามารถชมย้อนหลังได้ มีหลายคนพลาดงานอยากรู้การประกาศผลอยากเห็นตัวเลขอยากเห็นผู้บริหารของบริษัทของท่านอยากรู้เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นจาก Panel Discussion ก็เรียนเชิญครับที่เพจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับย้ำอีกครั้งงานชื่อ ASEAN and Thailand's Top Corporate Brand สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ปีสำคัญมากเลยนะครับจัดที่หอประชุมจุฬาเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปีของงานครับก็นำมาฝากกันเต็มอิ่มนะครับรายการ biz genius ก็เป็นรายการหนึ่ง Innovative Wisdom ในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็อีกรายการหนึ่งใครอยากฟังเรื่องราวของ แบรนด์ที่รับรางวัล ASEAN and Thailand's Top Corporate Brand แบบเต็มๆก็ย้อนกลับไปนะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะครับใครอยู่ใน Facebook ใน เว็บเพจของวิทยุจุฬานะครับท่านก็จะได้เห็นผลต่างๆที่มาจาก การประเมินมูลค่าแบรนด์โดยใช้สูตรสำคัญซึ่งเป็นสูตรที่พัฒนาขึ้นที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะครับก็คือสูตร ซี บี เอส Valuation หรือ Corporate Brand Success Valuation ครับว่าใครในแต่ละหมวดธุรกิจได้รับรางวัลเป็น Thailand's Top Corporate Brand และในประเทศไหนใครเป็น ASEAN Top Corporate Brands บ้างนะครับ ก็ คุยกันเต็มอิ่มสองเทปนะครับสองรายการในเรื่องราวของงานใหญ่งานสำคัญนี้ครับ ในช่วงท้ายวันนี้เนี่ย มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ฝากท่านส่งต่อกันออกไปเยอะๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมมีปัญหา จุฬาจะมีคำตอบและคำตอบของจุฬาที่พูดแต่ละครั้งดังและโดดเด่น เวลาที่มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในจุฬาเราจะเอาไปจัดในรายการสำคัญรายการหนึ่งนะครับ ก็คือรายการจุฬา The Impact คืองานอะไรของจุฬาที่ Impact สูงๆเพื่อสังคมเนี่ยครับเราจะเอามานำเสนอไลฟ์บนออนไลน์บน Facebook จุฬาตอนนี้เนี่ยถ้าท่านเลื่อนลงไปเรื่อยๆสัปดาห์ที่แล้วท่านจะเห็นว่าคือวันพุธเนี่ยมีงาน ASEAN and Thailand's Top Corporate Brand นะครับวันพฤหัสติดกันเลยตอนเช้าเนี่ยมีการแถลงข่าวพูดคุยเสวนาวิชาการในเรื่องของ แอปพลิเคชันใหม่ที่พัฒนาขึ้นโดยคณะแพทยศาสตร์จุฬา ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์จุฬานักวิจัยสองที่รวมกันมี ยู ซี แอล University College London ประเทศอังกฤษ Academy of Engineering นะครับซึ่งอยู่ที่ประเทศอังกฤษเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันมีหน่วยงานสำคัญอย่างสวทชนะครับแล้วก็ พี เอ็ม ยู ซี นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานให้ทุนรวมตัวกัน แล้วก็มีหน่วยงานเอกชนที่เป็นพันธมิตรเข้ามา สิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นได้คือเป็นแอปพลิเคชันในมือถือ ซึ่งท่านสามารถนะครับที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้ในการตรวจการได้ยินของท่านเพื่อจะดูว่าท่านมีความเสี่ยงสมองเสื่อมไหม บางคนบอก ลืมนู่นลืมนั่นลืมนี่ฉันเสื่อมไหม ไปตรวจจริงๆเนี่ยคงใช้เวลานานกว่าจะได้นัดเวลาตรวจทำนู่นทำนั่นทำนี่นะครับดังนั้นเนี่ยทาง พันธมิตรนำโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับทำโปรแกรมนี้ขึ้นมาเป็นภาษาไทยและและสามารถที่จะดาวน์โหลดได้และท่านก็สามารถที่จะตรวจหูและความเสี่ยงสมองเสื่อมได้ด้วยตัวเองด้วยแอปพลิเคชันนี้ได้คุณหมอสองท่านได้อาจารย์จากภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์ได้อาจารย์เจษฎานะครับ ซึ่งมาจากคณะนิเทศศาสตร์มาเป็นมาเป็นพิธีกรให้พูดคุยกันสนุกมากมีคำถามบนออนไลน์เยอะมากและมีคนติดตามบนออนไลน์ค่อนข้างมากนะครับใครที่ยังไม่ได้ลองดาวน์โหลดมาใช้หรือใครก็ตามที่ได้ยินข่าววันนี้อยากดาวน์โหลดไปใช้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของคณะแพทยศาสตร์จุฬาหรือเข้าไปที่เพจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้ไปติดตามนะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาลองใช้กันดูเผื่อว่าจะได้ป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นกับสุขภาพร่างกายของท่านได้แต่เนิ่นๆครับ นำเรื่องราวดีๆมาฝากนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและจากหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีภาควิชาการตลาดที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นกันวันนี้เนี่ยหวังว่า ผลที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เราคุยกันในรายการ biz genius วันนี้จะทำให้เกิดรอยยิ้มกับท่านว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยที่ส่งต่อไปให้เกิด Impact มากมายนะครับที่เป็นผลดีต่อสังคมไทยของเราก็นำมาฝากท่านประมาณนี้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมเอกก์ ภทรธนกุลจากภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับคุณเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวันและผมเหมือนเดิมครับในรายการของเรา biz genius ครับลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะครับสวัสดีครับ